เริ่มงาน เริ่มงาน โอ้โหสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
กลับมาเจอกับเราสองคนกับรายการ คลับเฟรนด์เดย์
คลับนี้มีแต่เพื่อน
กระแสตอบรับท่วมท้นทุกคนแชร์เปียกันแล้วเปียกันอีกเปียจนมือสุดท้าย
ว่า คนละแชร์กันอันนี้เขาแชร์ทางโซเชียลEP
เอาเหรอ
แรกมาเมียกูด่ายับเลย
อย่าว่าแต่ของมึงเลยยังจบไม่ลงเหมือนกัน จนถึงวันนี้
ครับผม
น้ำตากูไหลแล้วไหลกูมองบนเนี่ยกูเงยแล้วเงยอีกกูพยายามพัดนะ
ก็คนอย่างคุณไปแช่งไอ้เมียตายตลอดเวลา
แช่งไอ้เมียตายตลอดเวลา
มึงหยุดพูดเดี๋ยวนี้นะกูโดนครั้งละหมื่นมึงรู้ใช่ไหมเงินในบัญชีกูไม่เหลือแล้วทุกวันนี้
แล้วนี่แฟนคุณอยู่ไหนอะ
ตายแล้วไง รายการเราเหมือนเดิมครับเราจะเอาเรื่องราวของวัยรุ่นมานั่งถกกันอยู่ที่ว่าถกล่างถกบนถกบนก็จะ500ถ้าถกล่างนี่ประมาณ1,000แล้วแต่
ใครที่ยิ้มนี่รู้เลย <laughs> ว่ามึงเคยไปมา
หลังๆเมียถามไปไหนบอกว่าอ๋อไปแก้บน
พวกนี้บนเยอะ
ใช่แก้บน500
มีวันไหนไปแก้ร่างไหม
ก็แล้วแต่
วัยรุ่นยุค 4.0 แบบเราแบบนี้นะฮะใครที่มีปัญหาเราจะเคลียร์ให้ทั้งหมดเลยนะครับ
ครับผม อย่าลืมนะครับเรื่องราวเกี่ยวกับเพื่อนถ้ามีเรื่องราวไหนน่าสนใจลองมาโพสต์ทิ้งเอาไว้ในเพจช้างเวิลด์ของเราและเราจะเอาเรื่องราวเกี่ยวกับเพื่อนพวกนี้มานั่งคุยตามภาษาเพื่อนแบบเรา
ครับ ใช่ ถูกต้อง
แต่เราไม่ได้เฮ้ยเราสองคนคุยเดี๋ยวหาว่าเอ้ยเราเป็นนักปราชญ์เหรอทำไมเก่งทุกเรื่องเรามีเทคโนโลยีครับเทคโนโลยีนี้ชื่อภาษาอังกฤษว่า
Crowdsourcing
โอ้โหขออีกที
and crowdsourcing
คลายลิ้นออกมาก่อนได้ไหม
accent ถูกไหม crowdsourcing
ถูกแต่ผิดที่หน้ามึงนี่แหละผิดที่หน้ามึงเหมือนหัวโป้งอะไร
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
แต่วันนี้ครับคุณอาร์ตเราจะมาพูดถึงการอำเอ๊ะผีหรือเปล่า
ไม่ใช่ผีอำ
บอกเลยเพื่อนอำน่ากลัวกว่าผีอำอีก
จริงโดยเฉพาะตัวเนี้ย
รวมเรื่องราวอำมหิตที่ฮิตติดใจ สุดยอด
ก็เลยกลายเป็นอำมหิตในวันนี้
จริงๆมันไม่ได้แค่เรื่องอำอย่างเดียวเว้ยมันคือการแกล้งเพื่อนด้วยซึ่งกูบอกเลยนะเรื่องการแกล้งเพื่อนเนี่ยมัธยมกูหามมากเลยนะ
ครับ เอาคุณแกล้งไงบ้าง
คือเพื่อนกูขี้อยู่อะคือมัธยมเนี่ย ID4 แม่งยากแล้วอะแบบยิ่งใหญ่แล้วเรื่องการแอบเพื่อนไปขี้นี่แม่งคือเรื่องยิ่งใหญ่กว่า ID4 3 ชั่วโมงอีกเวลาบอกเพื่อนไปขี้แล้วเพื่อนเว้ยขี้เว้ยขี้เว้ย มึงเป็นอะไรเพื่อนกูบอกไปขี้ช่วงนั้นมันเป็นช่วงแบบลอยกระทงอะประทัดก็กำลังนี่ไงเพื่อนกูก็ขี้อยู่
ก็นี่ไง
กูก็จุดกระจับอะสามเหลี่ยมอะก็กล่าวว่าลงน้ำแล้วก็ตั้ม เหี้ยว่าโยนฟับลงคอห่านฟับแปะขี้ปั๊บระเบิดตั้ม โอ้โหเพื่อนกูเราตะโกนออกมา everywhere คือขี้อ่ะไม่คิด happen เลยอ่ะ
เตรียมเรื่องมาของกูซอฟไปเลยเนี่ย
เพื่อนคนไหนกลัวแมงสาบอะกูแมงสาบใส่ถุงร้อนอะแล้วมัดอะมัดถุงร้อนอะแล้วก็เอาใส่เป็นยางวงใหญ่ๆอะแล้วกูแบบเฮ้ยว่าไงรึดเข้าไปอย่างเงี้ย แล้วมึงเข้าใจคนกลัวป่ะมันไม่กล้าหยิบออกอ่ะไอ้สนุกมากด้วยไอ้ยางงวงมัดแมงสาบมึงเอาไปเล่น
ถามเพื่อนทำไมว่าเขาสนุกกับมึงไหมอ่ะ
ทุกวันนี้มันเลิกกลัวแมงสาบนะ
จริงเหรอ
กูแก้อีมี่มันไง กูปลดล็อกไม่คิด happen เลยอ่ะ มีไหมมัธยมแกล้งเพื่อนหนักๆนะ
นะ ห้องน้ำเนี่ยก็มีบ้างเพราะปกติชอบเล่นไฟไหม้เพื่อนขี้เราก็จะจุดหนังสือพิมพ์อ่ะแล้วก็โยนไปไฟไหม้แล้วก็
เออ
soft เลยอันนี้พอครับคือเรื่องของมึงมาเนี่ยกู soft เลยที่อันหนึ่งที่ชัดๆเลยนะเล่น G-string เคยเล่นไหมดึงเกงในอ่ะ
โอ้กูเคยดึงฟาบเนื้อกับขอบขาดมากแล้วขอบขึ้นมาอย่างเดียวหูยมึงเอ้ย
มันเป็นคนที่แกล้งเพื่อนแล้วแกล้งขาดจริงๆอ่ะ
ไอ้กูแกล้ง
ผมว่าไม่ค่อยแกล้งคนอื่นแต่ผมชอบโดน
ทุกวันนี้มึงก็ยังโดนอยู่เลย
ทุกวันนี้ยังโดน
ถ้าวันนี้เป็นเรื่องราวของเพื่อนกูเป็นฝ่ายกระทำ
ใช่แล้วโดนตลอดเวลาไม่รู้คืออะไรนักหนาอย่างล่าสุดในตอนนี้ทุกคนไม่มีใครเรียกว่าอาร์ตละ
ทำไมเรียกคุณอาร์ตอ่ะ
เรียกป้องตีน เพราะมึงนี่แหละไปงานที่นราธิวาสทีนี้มีพี่เวไทเทเนียมมาเล่นมันก็มีแฟนคลับพี่เขาแต่งตัวฮิปฮอปเลยเดินโยกเข้ามาหาที่หน้าผมจ้าป้าผม
ป้าป้าป้า
อะไรวะเนี่ยเดินมาถึงหน้าผมปุ๊บโยป้องเตนโยป้องเตน เนี่ยกูจะตอบเขาว่าอะไรวะ อ๋อครับครับผมคือทำอะไรไม่ถูกคือแบบล่าสุดไปหัวหินมาผมไป test ไอ้เก้าอี้ที่มันนอนแล้วมันสบายๆอ่ะก็นอนแล้วหลับตาสักพักได้ยินเสียง
เหมือน
กระซิบเลยนะ
พายกระซิบพายกระซิบ
พี่ป้องตีนคะ พี่ป้องตีนคะ อะไรวะครับขอถ่ายรูปหน่อยครับ ขอบคุณมากโอ๊ตเติมเต็มคำว่าโป้ง
ไอ้เรื่องแกล้งคนบางทีมันแกล้งได้หลายอย่างคือเราไม่ต้องแกล้งแรงก็ได้เว้ยแกล้งเบาๆแต่ว่าแบบเหมือนสะกดจิตอะสมมุติว่าเรากำลังจะพูดสปอนเซอร์อย่างหนึ่งแล้วพูดอีกอย่างหนึ่งให้เพื่อนฟังไปเรื่อยๆหลังเวทีอะเฮ้ยมึงเฮ้ยมึงอย่าพูดผิดนี่นะมึงกระป๋องกระพลเนี่ยประจำเลยมอไซค์ยี่ห้อหนึ่งพูดอีกยี่ห้อหนึ่งอุ้ย เหมือนแบบอำเพื่อนอะเหมือนพี่ปูแบ็คเฮดโดนไงใครแกล้งพี่ปูไม่รู้อะก่อนขึ้นเวทีอะเรื่องระวังเราใช่ไหมคนก็เราระวังเรื่องพี่เลยไหมเราระวังพี่ปูขึ้นไปเราระวังเรื่อง
เราระวัง
แล้วสมัยมัธยมมีเพื่อนติดอ่างเล่นปัดฉิมอำลาม.6 อ่ะบอกเฮ้ยมึงร้องให้กูเพลงนี่เพลงอะไรไม่รักได้ไงโอ้โหเพื่อนกูขึ้นไปเลยมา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 ทุยมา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 ทุยมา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 ทุยมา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 ทุย มึงเข้าใจคนมันแบบมันติดอ่างว่ามันออกจากคำนั้นไม่ได้อ่ะ
เฮ้ยเรื่องนี้สนุกว่ะ
สนุกมากไอ้เรื่องแกล้งเพื่อนนี่มันเยอะด้วย
ใช่ไงมาดูของผู้ชมมากดีกว่า
เราไปกันที่โลกโซเชียลกันก่อนเลย crowdsourcing ใน Facebook ในเพจช้างเวิลด์นะครับ ก็คือทางช้างเนี่ยลงเอาไว้แล้วว่าเฮ้ยมีเรื่องอะไรมาอำวีรกรรมป่วนๆที่ทำให้กับเพื่อนที่นึกถึงที่ไรเนี่ยยังตาตึงใจไม่เคยลืม คนแรกนะครับผมเคยเอาหนังหัวแม่โป้งเท้านะฮะใส่ไปในซองขนมเปลือกส้ม แล้วก็ยื่นให้เพื่อนกิน แต่โชคดีหลุดคำก่อน
เอามันคล้ายๆกันนะ
โอ้โหกูแยกไม่ออกเลยนะ ถ้าเคี้ยวไปอ่ะอาจจะแบบเอ๊ะทำไมชิ้นนี้มันกรอบๆ
เคยเอาแผ่นซีดีเปล่าเขียนที่หน้าแผ่นเป็นชื่อผู้หญิงญี่ปุ่นแล้วเอาให้รุ่นพี่ไปเจอกันอีกทีพี่คนนั้นโกรธมากเพราะเอาเครื่อง DVD ไปซ่อมแล้วคนซ่อมบอกว่าเป็นแผ่นเปล่า
ที่โกรธเนี่ยคือมึงไม่เอาของจริงมาคือจะวิว
ใช่ประมาณนั้นแต่ทำไมต้องเอาแผ่นไปซ่อมวะไม่เข้าใจ
คือเอาแผ่นมามันเป็นแผ่นเปล่าแล้วก็เปิดอยากวิว
เลยไม่ดีเลยอันเนี้ยขอเอาใหม่ได้ไหม
มันไม่ได้ไม่ดีที่คอมเมนต์หรอก ไม่ดีที่มึงนี่แหละ
เอาใหม่นะเคยเอาแผ่นซีดีเปล่า
กูว่าข้ามไปแล้วอันต่อไปเลยดีกว่า นี่แรงเหมือนกันนะแอปใช้เบอร์คนอื่นโทรไปด่าเพื่อนว่ามึงแย่งผัวกูทำไมเพื่อนเนี่ยเป็นคนอ่อนไหวหูร้องไห้ไม่คุยกับใครเป็นวันจนตั้งสติได้และปรึกษาว่าคนทำไงดีก็เลยบอกว่ากูแกล้งกูไม่ผิดนะมึงปิดเครื่องเอง ไม่คิดแฮปเป็นเลยอ่ะ
เลอเสียงดังมากๆที่คนเยอะแล้วก็แกล้งโวยวายใส่เพื่อนที่ไม่ได้เลออยู่ข้างๆเราตดในลิฟต์อะไรเงี้ยเนาะตดเสร็จปุ๊บเฮ้ยมึงตดปะเนี่ย
มันจับไม่ได้ด้วยบางทีมันแบบมันฟีดอะ
ฟรีด
ฟีด
แล้วจะพิสูจน์หลักฐานก็ไม่ควร
ไม่ได้จะไปนั่งดมตูดก็ไม่ได้ก็น่าเกลียดต่อไปไปกันที่ Twitter ของผมเองนะผมไปลงเอาไว้ว่าเคยอำเพื่อนเรื่องไหนสะใจจนถึงทุกวันนี้โอ้โหคนก็เข้ามาตอบกันเคยอำแบบจ้างคนมาส่งดอกไม้ให้วาเลนไทน์ตั้งแต่ปี 1 ถึงปี 4 แล้วบอกว่ามีหมอชอบมันเฉลยว่ารับปริญญาว่านี่กูเอง <laughs> แล้วก็พิมพ์มาหลังว่า เป็นกูเป็นผู้หญิงคนนี้กูติ้วมา4 ปีเลยนะเนี่ย หมอคะคุณหมอคะ หมอคะ ดอกไม้ที่มึงให้มา
บอกว่าเพื่อนชอบยิงไม้โทรกลับเลยโทรกลับแล้วทำเสียงเครียดๆบอกอยู่โรงพยาบาลว่ะมันก็ตกใจถามใหญ่ใครเป็นอะไร บอกกูโดนมึงยิง
โอ้นี่สมัยยุค33เลยนะยุคแบบว่าคุย10 วิแรกไม่เสียตังค์อ่ะ
ใช่ใช่
ให้ไปโทรกลับมา อะไรนะ บางทีเรายังฟังไม่รู้เรื่อง
ใช่มันวางแล้ว
แล้วก็ต้องยิงกันไปอะไรนะ แล้วก็วางเพื่อเฮ้ยมันจะกับกูนะฮะโอ้กูยอมเสีย 3-4 บาทให้คุยก็ไม่รู้เรื่องอันนี้ครับผมเคยปลอมเป็นกรมทรัพย์สินทางปัญญาครับผมโทรหาเพื่อนบอกว่าเพื่อนโหลดหนังโป๊เถื่อนโอ้โหแม่งกูชิบหายเลยครับพี่แล้วเพิ่งมาเฉลยตอนโตทำงานแล้วด้วย
ครับ
<laughs> มันจะมียุคหนึ่งเว้ยเด็กสมัยมัธยมอ่ะเพื่อนกูก็มีจะแบบปริ้นเป็นปกกระดาษเปล่ามาแล้วให้เพื่อนมาดูว่าเอาเรื่องไหนแล้วมันจะไป write มาให้ยุคสมัยเครื่อง write ซีดีแบบเพิ่งมาใหม่ๆอ่ะมันจะมีอย่างเงี้ยแสดงว่าไอเนี่ยล่อซื้อ เนี่ยล่อซื้อแล้วถามว่ากูสั่งไหมสั่ง
สั่งเดี๋ยวนี้ยังมีอยู่ไหม
ไม่มีแล้วเดี๋ยวนี้มึงกดเข้าไปในเว็บโอ้โหมีทุกเว็บอะมึงอยากได้ประมาณไหนอะ
เฮ้ยมีเว็บอะไรบ้างวะ
เฮ้ยบ้าไม่เคย กูอ่านบันทิปเอา
จริงเหรอ เปิดบทสวดชินบัญชรแล้วนอนฟังเพื่อนมาเคาะห้องขี้เกียจลุกวันรุ่งขึ้นเนี่ยเพื่อนถามว่าทำไมไม่เปิดประตูห้อง เลยบอกไปว่าค้างคืนที่หอสมุด หน้าซีดเลย
ประมาณนี้นะฮะในโลกโซเชียลของเรานะครับ
อ่ะบางทีวิธีการที่คุณแบบไปแกล้งเพื่อนไปอำเพื่อนมากๆแล้วเนี่ยเขาโกรธเขางอนเขาโมโหเรามีวิธีง้อมาฝากนะ
มีวิธีง้อด้วยเหรอ
มีวิธีง้อ
ยังไง
ขนมแทนใจเฮ้ยโอ๊ตซื้อขนมมาฝากว่ะ
เฮ้ยกูไม่แดก
เฮ้ยนี่ขนมอร่อยนะ
ไม่เอากูไม่แดก
มึงชอบกินด้วยอันนี้กูจำได้
เฮ้ยกู
ลองมาดิชิ้นหนึ่ง
ไม่เอาไม่แดก
เฮ้ยโอ๊ต
เฮ้ยอย่าจับไปอาร์ต คิดอะไรไปเนี่ยโอ้แล้วน้ำหนักที่มึงลงเมื่อกี้อาร์ตมึงเอาจริงนะเนี่ยกูดูแล้วเนี่ย
โอ๊ตลองกิน
โอ้ยเดี๋ยว
โอ๊ตโอ๊ต
แล้วก็มีไอเดียคือทวนความจำเฮ้ยมึงจำมันได้ป่าวะที่เราแบบเข้าค่ายแบบเฮ้ยนั่นแบบมึงโดนงูฉกอ่ะแล้วกูดูดพิษให้มึงไงงูฉกขากูดูดต้นขางูฉกแขนกูดูดไหล่พองูฉกคอกูดูดปากมึงไง
แกล้งแพ้ครับชวนเล่นเกมเลยแกล้งแพ้ไปทุกตาเลยเฮ้ยมึงเก่งจังวะมีเทคนิคอะไรสอนกูบ้างไหมอ่ะอวยออกทางอวยไปเลย
สายแบบสรรเสริญ
ใช่
แบบแกล้งแบบชวนเล่นฟีฟ่าแล้วก็แบบแพ้เฮ้ยมันกดปุ่มแล้วตอนนี้ สมัยก่อนเล่นเกมต่อสู้อะเล่น Tekken เล่น Tekken อะเวลาแพ้เฮ้ยท่านี้กดปุ่มแล้วกดปุ่มแล้วแล้วเพื่อนเฮ้ย
ไม่บอกไม่บอก
ไม่บอก กดดูเองดิกดเฮ้ยไม่ได้
เฮ้ยบอกไอ้ดิ เฮ้ยนายเก่งจังเลยอ่ะ
เฮ้ยธรรมดาไอ้ของนี้มัน talent อีกอันนึงคือมันแมนไปเลยเฮ้ยกูขอโทษเว้ยเพื่อนกูแกล้งกูไม่ได้คิดว่ามึงจะโกรธขนาดนี้เพื่อนกูที่กูโยนแล้วโดนขี้อ่ะกูขอโทษแมนเลย
มึงไม่ต้องขอโทษเลยพี่เต็มตัวขนาดนี้ไม่ต้องขอโทษกูอีกเหรอ
เนี่ยมึงพูดมันเลย
เป็นกูก็ไม่ให้อภัยหรอก ใครให้อภัยมึงวะ
ไม่แต่สุดท้ายก็ให้อภัยก็เป็นเพื่อนกันต่อ
แต่พอมันผ่านไปสักพักมันจะรักกันนะเว้ยอย่างเงี้ย
ใช่
คือให้มันแกล้งให้มันอะไรกันเลยอย่าไปรู้สึกว่าเฮ้ยเพื่อนแกล้งแล้วมันไม่ดีแม่อะไรอย่าไปคิดอย่างนั้น
ใช่
สุดท้ายมันจะรักกัน
คือคนมันจะแกล้งกันได้อะจะแกล้งแรงๆได้มันต้องหมายความว่ามึงรักกันมากแล้วถ้าคนไม่สนิทกันมันจะไม่กล้าแกล้งกันเว้ยเพราะว่าเราจะต้องคิดว่าเฮ้ยมึงจะโกรธกูเปล่าวะแต่ถ้ามันรู้สึกว่าสนิทมากแล้วอะมันจะแกล้งได้เพราะมันรู้สึกว่ามึงเรื่องแค่นี้ยังไม่โกรธกูหรอกเหมือนกูแกล้งอีพลอยอะโอ้โหกูแกล้งแล้วแกล้งอีกมันก็ไม่โกรธกูเพราะว่าเรารู้สึกไงว่าเราสนิทกับมันมากเหมือนกูแกล้งมึงกูด่ามึงนิ้วโป้งตีนอย่างเงี้ยอีก30 ปีลูกมึงก็จะเรียกมึงพ่อโป้งพ่อโป้งพ่อโป้งเนี่ยเห็นไหม
เมื่อวานมีคนถามกูว่าถ้ามีลูกจะให้ชื่อว่าอะไร ชี้ตีนไหม
ถ้ามึงมีลูกอะเชื่อกูฝ่าเท้า ลูกคนที่สองส้นเท้า คนที่สามร้อยวาย
กว่ากูจะถึงเข่าเนี่ย5-6 คนแล้วนะ
แกล้งกันเล่นกันน่ะเล่นไปเถอะสนุกอย่าให้โลกเรามันโอ้โหนั่งเครียดกันอยู่ตลอดเวลานี่คือเหตุผลที่กูชอบแกล้งคนอื่น
ครับผม ใช่
เหรอ
เหมือนแก้ตัวไกลๆเหมือนแบบแจ้งให้ดูนะว่าเป็นคนแบบนี้อย่าโกรธกันอะไรอย่างนี้
ไม่ใช่คือการแกล้งคนอื่นอ่ะเราไม่ได้แกล้งเพื่อจะทำให้เขาเสียชื่อเสียง
เหรอเหรอ เหรอถามนี่ไงเหรอ
เฮ้ยอย่าไปเครียดเป็นเพื่อนกันแกล้งกันได้ครับแต่ว่าให้อยู่ในขอบเขตอย่าให้ถึงขนาดว่าหัวล้างข้างแตกหรือว่าบาดเจ็บถึงตัว
ครับ
หรือว่าอย่าให้แบบไปทำร้ายจิตใจเขามากเกินไปไอ้เรื่องอำทำร้ายใจเนี่ยกูจะไม่ค่อยทำนะเราจะแค่แตะแต่ถ้าเรารู้ limit คนนี้ว่าอันไหนพูดไม่ได้อะเราจะไม่ทำดูอารมณ์ณตอนนั้นด้วยว่ามั่นอยู่ใน
ดูเขาด้วยว่าเล่นได้ไม่ได้แค่นั้นเอง ใช
mood ที่เราจะเล่นได้หรือเปล่าไม่ใช่แบบเราก็สนุกเลยเพื่อนพูดเลิกกับผัวโอ้แกล้งเลยเอ้ยโอ้จับหัวนมหน่อยเอ้ยอาจจะมีหันมาแจกรวยได้
ใช่
ว่าเอ๋รวยหมดเวลาแล้วครับผมกับ คลับเฟรนด์เดย์ ของเราในวันนี้ครับเจอพวกเราสองคนครับที่เพจช้าง World ใน Facebook ทุกวันศุกร์1
อืม
ทุ่มกงมาเจอกันแบบว่าวันศุกร์นะทุ่มนึงรถติดติดก่อนออกไปเที่ยวกับเพื่อนดูคลิปพวกเราก่อนเผื่อมีเรื่องราวอะไรที่เราสามารถเอาไปแชร์ได้ไปนั่งคุยกับเพื่อนได้
อืม ใช่ หรือจังหวะเลิกงานพอดีติดบนถนนบนรถเมล์บนรถไฟรถอะไรก็แล้วแต่เปิดดูเพลินฮาไปเรื่อยๆเดี๋ยว
โอ้โห โอ้โห แล้วแบบนั่งตัวโยนเงี้ย เดี๋ยวคนก็นึกว่าเฮ้ยร่างทรงหรือเปล่าเดี๋ยวได้เปิดสำนักอีก
ใช่
สบาย
หรือไม่แบบเฮ้ยพอมันฮาจริงฮะหญิงข้างหน้าน่ารักเธอดูนี่ดิ
แล้วเขาก็ยื่นมาพี่ยื่นตีนหนูดูทำไมครับ ไปแล้วครับเราสองคนครับผมกับคลับเฟรนด์เดย์ครับ
คลับนี้มีแต่เพื่อนครับ
ช้างเติมเต็มคำว่าเพื่อนเจอกันใหม่ศุกร์หน้า1 ทุ่มกงครับปูนปูน love love สวัสดีครับ
สวัสดีมากครับ